ยินดีต้อนรับทุกท่านมาที่สนามเทิร์ฟมัวร์รังของสโมสรเบิร์นลีย์นะครับ สโมสรที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานครับและเกมการแข่งขันใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับวันนี้คุณอดิศรพึ่งยาพร้อมด้วยผมสาธิตคริกุลครับจะทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย
อิมโมบิเล่
ลูกนี้เชื่อมเกมกันได้ดี มาดูนะครับเขาเซฟไว้ได้ครับมาไปถึงบอลได้สวยครับ ลูกนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับทีมของพวกเขายังได้ครองบอลต่อครับ โอ้เข้าสกัดได้เยี่ยมนะครับไม่ฟาวล์ครับหยุดเกมรุกฝั่งตรงข้ามไว้ได้เลย แล้วก็เสียจังหวะในการครองบอลไปอีกครับ ครับเล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้ มาดูครับลูกเปิดลูกนี้ถือว่าทำได้เกือบดีแล้วนะครับแต่ไปติดฝั่งตรงข้ามนิดเดียวเท่านั้นครับ เกือบจะเขาน่าจะผ่านไปได้นะครับและเขาก็ยิงเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ ลูกนี้เป็นประตูที่งดงามจริงๆครับเป็นอีกหนึ่งลูกที่สุดยอดของชิโร่อิมโมบิเล่เลยครับ
ถ้า top form ครับใครก็หยุดอิมโมบิเล่ไม่อยู่ครับทำได้อีกแล้ว
หลังจากเริ่มเกมขึ้นมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เฮก่อนแล้วครับพวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้ว ลูกออกครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทุ่ม
อิมโมบิเล่
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับและลูกนี้เป็นประตูครับ เราต้องบอกว่านักเตะคนนี้มีความเร็วสุดยอดจริงๆนะครับเขาสามารถทำประตูได้อีกแล้วครับ
ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่าแต่ลูกนั้นกระแทกคานเข้าไปครับป้องกันยากครับ
เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับโอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ ดูนะครับเขาพยายามอย่างดีที่สุดแล้วครับมันน่าจะเป็นประตูเหลือเกินครับแต่บอลมันข้ามคานไปไม่น่าเชื่อ
เจโรดิเกส
เหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะต้องพยายามเน้นเกมรับแล้วครับ
ริคาโด กาก้า
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
Fourth official has indicated at least 3 minutes of added time.
โทมัส มุลเลอร์ ริคาโด กาก้า
เอาละครับหมดครึ่งแรกครับนักเตะเดินกลับเข้าห้องพักกันแล้วครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำงานในครึ่งแรกได้โดดเด่นมาแล้วนะครับต้องดูว่าครึ่งหลังพวกเขาจะยังเล่นได้ดีต่อเนื่องอีกหรือเปล่า
ริคาโด กาก้า
เขาพาบอลเอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
เจโรดิเกส
ยังพาบอลผ่านไปได้ครับน่าจะได้เลยครับลูกนี้ชิโร่อิมโมบิเล่ทำได้ครับ เอาละครับนี่เป็นประตูที่2ของเขาในเกมนี้แล้วนะครับเป็นเกมที่สวยหรูของเขาอย่างแท้จริง นี่ครับดูจากภาพช้ามุมนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเป็นประตูที่สวยงามครับ ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ บอลผ่านมาแล้วครับ แล้วก็เป็นการป้องกันประตูที่สวยงามอีกครั้งของผู้รักษาประตูครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ เอาละครับน่าจะเป็นโอกาสของชิโร่อิมโมบิเล่แล้วครับ และลูกนี้แฮตทริกครับเป็นประตูของเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะครับโอ้เป็นเกมที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลยครับเป็นแฮตทริกฮีโร่ครับ ทีมปีศาจแดงบุกอยู่ตลอดเวลาครับและการที่พวกเขามาได้อีกหนึ่งประตูน่าจะรับประกันชัยชนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ
ครับก็ได้ประตูสำคัญแบบนี้ชนะแน่นอนครับ คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีการเปลี่ยนตัวเขาออกหรือเปล่านะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ฝืนเล่นนะครับทั้งที่เจ็บแล้วก็ยิงประตูได้
คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด
นานี่
โอ้เขาเลี้ยงผ่านตัวประกบไปได้แล้วครับถือว่าแนวรับทำได้เยี่ยมเลยนะครับจังหวะนี้เป็นการเข้าสกัดที่ดีเยี่ยมเลยครับ สุดท้ายบอลแฉลบออก ไปนะครับก็จะเป็นลูกทุ่มอีกครั้ง
Substitution in progress.
ครับ
Going on is number 18.
เอาละครับมาถึงตรงนี้ครับจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ
ริคาโด กาก้า
และลูกนี้เป็นประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ และตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับและก็ไม่แน่ครับนี่อาจจะเป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้ เหลือไม่ถึง10นาทีสุดท้ายของเกมแล้วนะครับถึงตรงนี้ครับเหลืออีก9นาที เอาละครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
There'll be at least an extra 2 minutes of added time.
แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับ น่าจะทด2นาทีครับ และเกมนี้ก็จบลงพร้อมกับชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด